สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่องดัมซิ่งดินระเบิด หรือว่าเสียศูนย์นะครับ เสียคริสจัดไปหนึ่งลำครับวันนี้ มาหนึ่งคัน เอส เค ร้อยมักไฟ เอา แล้วนี่รถใครมาจูตรงนี้ <laughs> โอ้ โอ้ ของเสียเป่า เนี่ยที่มิมล้อเหล็กเขาพาไปซื้อ นี่มาดูความเร็วความแรง นี่ขุดไกลกันเลย นี่คนละข้างสระ อันนี้ก็มักไฟโอ้ดูวิธีเสะกระบะเขา พี่น้อง เจอดินเหนียวเปียก ไปครึ่งมาครึ่ง นี่ สิบเป่า รู้สึกว่าจะร้อยยี่หรือเปล่าครับตัวนี้ นี่อยู่คนละข้างสระเลยพี่น้อง มักทูมักทู นี่ ตัวนี้เป็นมักทู ส่วนตัวนี้เป็นมักไฟ เอาแสงสว่างซะหน่อยสิมืดจัง นี่ วิ่งอยู่คันเดียวครับนี่ที่ปากบ่อนู่นบ้านขาวๆนู่น จัดไป ส่วนใน เอส เค แปดร้อยไอ้รุ่นเป็ด แต่ตัวนั้นวิ่งอยู่สาม วิ่งระยะทางก็เหมือนกันอย่างนี้เลยครับ แต่แถวนู้นจะได้เที่ยวดีหน่อยเที่ยวละร้อยเลยรถดำอ่ะ ขุดสระแต่งขอบนะครับ อาจารย์คริส ยิ่งเห็นเขาอยู่ไกลอย่างนี้ด้วยนี่ต้องโชว์ฝีมือ เดี๋ยวไปดูว่าใครจะเร็วจะแรงกว่าเดี๋ยวไปยืนอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า นี่ มักไฟประทะมัดอะไรมักทู เดี๋ยวมาดูว่าใครจะแรงใครจะเร็วกว่ากันนี่เปรียบเทียบให้เห็นเลยนะครับนี่ ไอตัวนี้ร้อยยี่นะครับตัวนั้นเป็นตัวร้อย มาดูว่า ความเร็วความแรง โอ้ตัวนี้สลักปุงกีไปหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปุงกีตัวนี้กับตัวโน้นไหนเล็กกว่ากัน โอ้ปุงกีเราใหญ่กว่าครับตัวนั้นห้าฟัน ไอตัวนี้ยังเป็นสี่ฟันนี่เท่าไอปุงกีตัวที่ แต่ก่อนเราใช้อยู่นะ นี่รวมไปหมดแล้วพี่น้อง ไอ้จากนั้นวิ่งอยู่คันเดียวครับทางนี้มีรถดำวิ่งอยู่สามคัน ของเสียเปาเขา รู้สึกว่าจะลดแหละแจกแถมนะทีมงานนี้ นี่ครองแชมป์อยู่ที่บ้านบาทเลย หกเพชรบ้านบาท เห็นว่าวิ่งราคานี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่ใช่สองร้อยสามสิบพร้อมดันนะ ได้ได้ข่าวมาอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าเขาวิ่งราคาไหน ก็แล้วแต่นะครับ นี่ แต่วันนี้ก็มาอยู่คนละฟากฝั่ง มาอยู่คนละฟากฝั่งดูเลยครับดูความเร็วความแรงว่าตัวไหนเร็วแรงกว่ากันมาร์คทูกับมาร์คไฟนี่ผมก็อยากเห็น แต่ตัวนี้เป็นมามาร์คทูร้อยยี่ เป็นร้อยยี่ ตัวนี้ แต่ก่อนก็ไปดูรถเรานะครับ ก็ติดขัดกันอยู่ ห้าพัน เลยไม่ จบกัน แล้วเขาก็ไปเอาคันนี้มานะครับ เดี๋ยวมาดูว่า แรงขนาดไหน เขาถึงเลือกตัวนี้ นี่อยู่คนละ อยู่คนละละฝั่งสระเลย เดี๋ยวให้ดูเลย ตักใช้รถนู่นไหนคันนู้นก็มาแล้ว กระบอก ตัวยกสองตัวซึม คนขับก็เก๋าพอตัวนะครับนี่การลอกนา โหลดไหมอันนี้ ฟังเสียงเอานะครับฟังเสียงเอาเราไม่วิจารณ์เราไม่วิเคราะห์ <laughs> นี่อยู่คนละฟากฝั่งพี่น้อง กียาว เป็นแมคโครร้อยยี่นะครับตัวนี้ส่วนทางโน้นก็ของเสียคริส มักไฟร้อยปุ้งกีใส่เป็นห้าฟัน ตัวนี้ยังเป็น สี่ฟันนะครับเท่ากันกับปุ้งกีเราแต่ก่อน โน่นเสียคริส ดูครับความเร็ว ดูเอาเองพี่น้อง เอ๊มาอยู่ใกล้กันได้ยังไงเนี่ย โน้นโน้นขุดสระนะครับตัวนี้ลอกนา ตักใส่รถดำเหมือนกันครับคอยดูว่า ใครจะเต็มไปก่อนแต่ตัวนู้นมามามาหลังนะครับเมื่อกี้มาหลัง สีเหมือนกันเลยครับนี่สีโกเบ โอ้เต็มอุ้มครับเสียคริสเต็มอุ้ม เมื่อกี้ใหญ่กว่ากันครับ เรือบ โน่นออกตัวไปแล้วครับ มักไฟมาเข้าเอาดินหลัง แต่ว่าออกตัวไปก่อนแล้ว นี่ให้เปรียบเทียบกันดู นะครับความเร็ว รถต่อรถ นี่ถ้ามีสองคันรถดำสองคันนี่ก็พอดี แต่ของเขานี่สามคัน นี่ก็ซื้อมารู้สึกว่าจะเท่าไหร่ตัวนี้สี่สิบกว่า เสียมิมเขาพาไปดูนะครับตัวนี้ แล้วก็ไปดูไอ้มาร์คทูปีศาจ ตอนนั้นก็ไปพาไปดูมาร์คทูปีศาจอยู่แต่ก็ไม่ได้เอา นี่ก็มาต่อรองนะครับเจ้ามาร์คไฟผม ขอลดอีกห้าพัน ผมไม่ลด เลย เนี่ยมาจบได้ตัวนี้มา ก็ถือว่าเขาก็ทำงานนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี่ก็ทำไม่หยุดเลย ถือว่าแจ๋วอยู่ เอาส่วนคลิปนี้ก็ นะครับ ดูนะครับมาร์คไฟกับมาร์คทู ปะทะกันนะครับนี่ปะทะ ความเร็วความแรงกัน ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กับทีมงานเรา ดับสิ่งดินระเบิด สวัสดีครับผม